สวัสดีครับช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเฟียดครับ มื้อนี้มีคนรอมาหาครับผู้ใดรอแบบใดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับ
สวัสดีคร
ผู้ใดเอา
ับ <laughs> เข็มกมลชัยเพชรบ้านแพงครับผม
<laughs> เออมาหยังครับนี่มาหยัง
ครับอ่าผู้จัดการรถแห่หน่วยสองเนาะนะครับ
อ่า
ช่วงนี้ก็ข่าวๆของกระแสของหน่วยสองก็สิ drop ๆลงจักหน่อยนะครับ เรื่องระบบเสียง
อ่า
มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจ เอามาหาอาจารย์ กลับมาหาหม้องกำเนิดคือเก่า
ครับอ่า
<laughs> หม้องเริ่มต้นครับ
ครับ
นะครับ มาให้อาจารย์เบิ่งให้ใหม่นะครับก็เพื่อที่ว่าสิได้ ให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับบ่ผิดหวังกับอ่าระบบชอช้างนะครับ ที่เคยเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่า อ่าพักหลังๆมานะครับ เจ้าภาพก็สิว่าระบบเสียงมันคือ drop ลงนะครับ เพราะว่ามันมันบ่มีผู้บ่ทันมีผู้ดูแลให้ชัดเจนปานใด
อ่า
นะครับได้เฮ็ดกันเองนะครับ แล้วก็ระบบ ก็เลย
เอาแล้ว แล้วผู้ดูแลคนเก่าไปไส
คนเก่าเพิ่นไปรับงานอิสระ
<laughs> แล้วเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจเพิ่นเนาะ
ครับผมอาจารย์สัญญานะครับเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจ
อ่า มันก็ธรรมดาล่ะอิหยังก็ เพิ่นมีธุรกิจของเพิ่นเพิ่นก็ต้องไปดูแลของเพิ่นจั่งว่าล่ะเนาะ
ครับ
อือเอา
ครับ ก็เลยแจ้งบอสโจว่าผมขอเอารถไปหาอาจารย์ช้างเด้อบอสโจก็โอเคเลยดีๆๆนะครับ เพราะว่าเลาก็คงสิสิรู้อยู่ดอกว่ามันหลังๆมามันระบบเสียงมันเป็นจั่งใดนะครับ ก็คือหลังจากนี้ครับพี่น้องนะครับก็ เจ้าภาพมั่นใจได้เลยนะครับ เอากลับมาหาอาจารย์คือเก่าแล้วนะครับ เอากลับมาหาครูบาอาจารย์คือเก่านะครับหม้องตั้งแต่เริ่มต้นเพิ่นไปพู้นล่ะให้เพิ่นไล่ให้ใหม่ไล่ระบบให้ใหม่ นะครับ ผมก็สิเก็บรายละเอียดที่ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้นำเพิ่นพู้นล่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เลาบอกรายละเอียดให้ทุกอย่างนะครับ ว่ามันเป็นอิหยัง นะครับ
อันนี้
ต่อไปก็เจ้าภาพก็มั่นใจได้ครับ มาหาอาจารย์แล้ว
ครับ ครับอันเรื่องนี้ก็หารือกันกับเอ่อบอสโจอยู่อยู่เรื่อยๆล่ะว่า ว่าเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ก็ ก็ ผมก็บ่ค่อยว่างเนาะ
ครับ
แนวรถแห่มันก็ได้ออกดู๋เนาะ
ครับ แม่น
ทีนี้มันมันมันมาว่างอยู่ช่วงปลายเอ่อกุมภา
ๆครับ
ก็เลยว่าเออรถแห่ คันใดที่มีปัญหาก็ให้เอาเข้ามาเช็ก ระบบ
อืม
เนี่ยมาพาพี่น้องไปเบิ่งว่า มาแท้บ่
มาแท้ครับ
อ่ามาแท้บ่จั่งใดจั่งซี้นะ
มาแท้ครับผม
นี่ครับพาพี่น้องไปเบิ่งว่า นี่แหละครับ บรรยากาศนี่ รถแห่จอดนี่นี่ก็ได้เช็คมื้อนี้คือกันเพิ่งได้เช็คมื้อนี้เพราะว่ารถก็มามื้อวานนี้ นี่ครับ
แสดงว่ารู้อาจารย์ว่างปุ๊บ รถเข้ามาเต็มเลยพี่น้อง
แม่นก็พอก็บอกเพิ่นเด้
อ๋อครับ
บอกเพิ่นเอาเข้ามาจั่งซี้นกรถแห่ เสียงวิหก
ครับ
นกพงศกรจั่งซี้นี่ก็สองปีบ่ทันได้มา สองฤดูกาลสองปีบ่ทันได้มาเช็คจักเที่ยคือกัน
เพิ่งมา
เพิ่งมาคือกัน
<laughs> อันนี้ก็ฤดูกาลที่สองแต่ว่าก็บ่แม่นสิเข้ามาหาอาจารย์ดู๋อยู่บ่คัน
อา แม่น
อันนี้สาวน้อยหน่วยสอง
หน่วยสองนี่ก็ ก็ถามว่าดู๋บ่ บ่ บ่ค่อยดู๋ปานใด ตอนสัญญาเฮ็ดนั่นก็มี
ครับ
มี อ่า ลำโพงเบสขาดดอกหนึ่ง แล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางมีปัญหาอยู่สองดอกรึจั่งใดนี่ล่ะ ก็เท่านั้นตั่ว
ครับ
แล้วก็มิกมีปัญหาก็เอามิกตัวใหม่ให้ไปแล้ว
อืม
เนี่ย เอ้า ไปถูกหยังมาเนี่ยท้ายน่ะ
จักผู้ใดบุ มันหลายคนขับ
อ้าว มีแต่แผลแท้
<laughs> แม่น
แสดงว่าตอนบิดเดะน่ะ ตอนบิด บิดเลี้ยวอะ
อือ แต่ อั่น แต่กี้ก็
อือฮึ
อาจารย์สัญญาเลาอยู่เลาก็ขับผู้เดียวเนาะ
แม่น
ขับผู้เดียว เทิงขับเทิงมิก
อืม
พออาจารย์สัญญาบ่อยู่ก็ช่วงหนึ่งก็เปลี่ยนคนขับ
แม่น
สามคน จักผู้ใดไปเฮ็ด ถามหาบ่ทันพ้ออยู่
บ่ทันรู้แหล้วบ่เห็น เออ
<laughs>
มันรู้บ่ได้
นะครับ
เออ
อันนี้มาแท้แท้ครับ มาหาอาจารย์นะครับ
ของแท้ครับของแท้ครับ
มาแท้แท้ครับ
นี่
นะครับ มาเช็กระบบ
รถแห่สาวน้อย หน่วยที่สองลำเพลินเต้ยสะเดิดนี่ครับระบบเสียงช้างออดิโอ
สอง
โอ้บ่มาบ่ได้ดอก ถ้ามีปัญหาเนี่ยต้องเข้ามา
แม่นครับ
ต้องแจ้งเด้อ เพราะว่า
เพราะว่ามันมี มีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์เพิ่นยุ่งยุ่ง โทรหาเลาเลาก็บ่ได้รับ
แม่นยุ่งอีหลี
ครับ ก็เลยได้ติดต่อผ่านเสี่ยนนท์ไป โทร โทรหาบอสเพิ่นก็ยากนำหนังคายอ้อเพิ่นอยู่
แม่น
ก็เลยได้ อั่น ปรึกษาผ่านเสี่ยนนท์
ครับ
มื้อวานนี้ก็อาจารย์สัญญาโทรไปบอกว่า อั่น อาจารย์ช้างเลาว่างแล้วเด้อ ก็เลยได้เข้ามานะครับ
นี่แหละที่เอิ้นมาเฮ็ดช่วยกันนี่ล่ะอีกอะ
ครับ <chuckles>
เอิ้นมาเช็กช่วยกันนี่ล่ะอีกว่า ถ้ารถเข้ามามื้อใดบอกผมเด้อว่าซั้น
ครับ
ผมสิมาเฮ็ดช่วยอยู่ แต่ว่าเลยบอกแกว่าถ้าว่างอะไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่
ครับ
เออ ไปเบิ่งดูไปเบิ่งให้เพิ่นเป็น ก็บ่ต้องไปทุกมื้อก็ได้
ครับ
นะ มื้อใด อั่น พอไปได้ก็ไปจั่งซี้ก็เลยบอกจั่งซี้ เพราะว่าคนอื่นเขาก็บ่ บ่มารู้ระบบคือเราหั้นบ่ล่ะ
อา ครับ
แต่ตอนแกอยู่นั่นก็บ่เป็นหยังเที่ยแหม
แม่น
ก็เป็นคือบอกนั่นล่ะ
ครับ
ไปก็เบิดปีเบิดชาติก็บ่มีปัญหาอิหยัง
ครับผม เลาก็ถือว่าเลา เลารับผิดชอบเบิด เบิด เบิดคันนั่นล่ะอาจารย์สัญญา
แม่น เทิงฟืนเทิงไฟเทิงขับรถขับลาเนาะ
ครับ
ก็ ก็ ก็เก่งผู้หนึ่งอยู่ดอก เก่งอยู่
ครับผม
ก็คือจั่งซี้ล่ะ คันยามพอเปลี่ยนคนปั๊บมันก็ต้องมีปัญหาแน่นอนล่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเขาบ่รู้ระบบนำเรา
มันก็สิได้ ต่อไปก็สิได้ให้บอสเลาหาคนดูแลให้เป็นกิจจะพู้นล่ะ
แม่น ต้องหา หาคนเบิ่งมาเบิ่งเป็นกิจจะลักษณะดีดีโอ้
ครับ
มันของบ่แม่นน้อยน้อยบาทเนาะ
แม่น
ของน้อยบาทบ่ บ่ บ่สำคัญเท่าการที่ไปงานแล้วมัน มันบ่แม่นแหม
<laughs> อันนี้แหละสำคัญ <laughs>
เข้าใจบ่ว่าคนเขาเคยฟังแบบนั้น เขาเคยได้ยินจั่งซั้นแหม
ครับผม แม่น
แล้วพอมาได้ยินปั๊บ เออ ถ้ามันดีกว่าเก่าเนี่ยมันโคตรดีอะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้ามัน มันขี้ร้ายกว่าเก่าเดะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
<laughs>
นั่นล่ะมัน มันบ่สมเงินเพิ่น
แต่แต่ผู้ร้อง แต่ผู้ไปนำ ผู้รับผิดชอบนี่ก็อยากอายเพิ่น
เอ้า อยากอายฮอดลงไปเอาเงินพู้นเดะ
ครับ อยากอายเพิ่น แต่หั้น
เออคันมันบ่ดีอะ
พอแต่ อั่น พี่น้องว่าเจ้าภาพว่าเอาเสียงขึ้นแหน่ เอาเสียงขึ้นแหน่นี่ก็ เราก็ใจเริ่มอันนี้แล้ว <laughs> แม่นครับ
เนี่ยมันมันบ่คือเก่าอะแม่นบ่ เออนั่นล่ะ
ปกติมีแต่ร้องอย่างเดียว มีแต่ อั่น เจ้าภาพยกมือให้เนาะ
ครับ
นะครับ พออันนี้ก็มีแต่ขอเสียงแหน่ ขอเสียงแหน่ เสียงคือดังจั่งซี้เขาว่า
บัดนี้พอพอรถมีปัญหาพอเสียงมีปัญหาอ่าก็สิมีคนทักมาบอกผมอยู่ผมรู้ผมรู้รับข่าวสารอยู่ตลอด
<laughs> ครับ
เอออาจารย์มันคือเป็นจั่งซั้นมันคือบ่เป็นจั่งซี้ผมมานำมาเบิ่งเนี่ยมันคือบ่เป็นคือเก่าจั่งซี้เขาก็ว่ามาอยู่แต่ว่าเราก็เออครับครับๆๆเดี๋ยวผมสิแก้ไขให้ดอกจั่งซี้
อา ครับผม
ทีนี้เราก็ประสานงานกันเดะทีนี้ก็เอารถมาเฮ็ดซั้นตั่ว
ครับ
มาเช็กว่ามันเป็นญ้อนหยังหาสาเหตุสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรแม่นบ่
ครับ
ที่ได้แก้ไขที่ได้ชี้แจงแถลงไขให้รู้ว่ามันเป็นญ้อนอิหยังอะมันจั่งค่อยบ่ดังมันจั่งมัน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 ค่อยบ่ดังคือเก่าเออว่าจั่งซี้
อา มันค่อยบ่ดังคือเก่าครับผม
เนาะ เออมันเป็นนำอิหยัง
อืม
อาเราต้องเบิ่งเดะบัดนี้ว่าอันใดมันอยู่คือเก่าบ่ preset อิหยังมันอยู่คือเก่าทุกอย่างบ่อันเก่าก็ถามว่ามันมันก็บ่ได้ดังดีลื่นบ้านลื่นเมืองกะด้อกะเดี้ยดอกแค่ว่ามันก็ดังพอฟัง
ครับ แต่มันก็ดัง ดังดีกว่านี้
เออ
มันก็ดังแบบเจ้าภาพพอใจ
ครับก็บ่แม่นว่าลางคนก็ก็มันมีหลายประเภทเนาะคนเนาะก็ว่าโอ๊ยมันก็อย่าเก่งหลายจั่งซั้นจั่งซี้ก็มีอีกเด้แม่นบ่
ครับ ห่าไปลางหม้อง
ก็
อั่น เจ้าภาพหูดีก็มี <laughs>
แม่นบ่อันนั้นว่าเราอั่นอั่นคันสิว่าไปก็ว่าเราก็สิไปโทษโทษคนเฮ็ดเนาะ
ครับผม
อ่าแต่เขาบ่เฮ็ดน่ะมันสิเป็นมันสิแปรหรือถ้าคนบ่เฮ็ดน่ะ
ครับ
ก็ญ้อนคนเฮ็ดมันตั่วแม่นบ่ล่ะ
ก็นี่ล่ะครับ ก็ต่อไปก็สบายใจพี่น้องมาหาอาจารย์แล้วนะครับ
ก็คือเดี๋ยวสิบอกไปพร้อมเลยว่าเอออันนี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เด้อเพราะว่า
ครับ
<coughs> แต่ก่อนน่ะผมก็มอบหมายให้สัญญาเนาะ
อา ครับผม
เออสัญญาก็มาเฮ็ดช่วยเดะ
ครับ
ตอนตอนเฮ็ดรถคันเนี่ย
ครับผม
สัญญาก็เป็นคนมาเฮ็ดช่วยมาต่อสายต่อหยังนู่นนี่นั่นเช็กหยังช่วยกัน
ครับ
ทีนี้พอพอแค่บ่ได้เฮ็ดแล้วคนอื่นมาเฮ็ดก็ต้องคนคนนั้นก็ต้องรู้ระบบ
ครับ
จูนไปแล้วเช็กไปแล้วดังเบิดทุกดอกแล้วอย่าไปแตะต้องมันระบบอะ
ครับ
เฮ็ดซาวด์ให้มันดีก็พอ
ครับ นี่ล่ะผมก็สิเก็บรายละเอียด สิ
อา
ถ่ายรูปถ่ายหยังไปให้เรียบร้อยพู้นล่ะนะครับ
ครับ
ก็สิได้ให้อาจารย์ได้แนะนำไปพู้นล่ะว่า เออ สายนี้มันอยู่ไสสายนี้จั่งซี้จั่งซี้นะครับ
ครับ สมมุติว่าคนนี้คนที่เขาดูแลอยู่เนี่ยคนเก่าน่ะเขาเปิดดังดีอยู่แล้ว
ครับ
ก็ดังฟังได้ดังดีอยู่แล้ว
ครับ อา ครับ
แล้วคนใหม่ไปเฮ็ดว่ามันบ่ดีนู่นนี่นั่นอยากแก้นั่นอยากแก้นี่เอ้าแล้วคนเก่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือดังดีได้
อา <chuckles> เออ ครับผม
ต้องต้องคิดในจุดนี้แม่นบ่
ครับ
อันนี้ที่เว้ากันอยู่โดยมาตลอดคือคือคำนี้ถ้าเราเว้าหยังหลายคนบ่มักเราก็สิขินเราอีก
ครับ
จั่งซี้น่ะเราอยากสื่อสารให้ว่าผมอยากสื่อสารให้ว่าระบบอะมันลงตัวแล้วถ้าถ้าถ้าเฮ็ดระบบลงตัวแล้วก็เปิดเพลงน่ะฟังเบิ่งถ้าเพลงเปิดเพลงแล้วมันดังดีเจ้าก็ต้องเฮ็ดซาวด์ให้มันดังดีคือเพลงนั้นน่ะ
ครับ อา ครับผม
บ่แม่นว่าไปตู้นู่นนี่นั่นต้องไปแก้หม้องนั้นต้องไปแก้หม้องนี้มันบ่แม่นเดะแม่นบ่
ครับผม ครับ
เออมัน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 จั่งสิบ่เพี้ยน
ครับผม
ก็คือบ่ต้องไปแก้มันดอกก็เฮ็ดซาวด์ให้มันดีก็พอแล้วจั่งซี้นะนะได้ความหมายที่บอกกัน
นั่นล่ะพี่น้องได้มา แต่ได้มานี่ผมก็อุ่นใจแล้วเดะ <laughs> ผู้จะ ผู้ อั่น จัดการรถแห่เนาะ ไปนำรถแห่พอได้มาหาอาจารย์ก็
ครับ
ก็ถือว่า
ก็คือผมอยากให้ไปแบบสบายใจแหม
ได้แล้วล่ะ ครับ
ยามพวกเจ้าไปงานเจ้าก็ไปแบบสบายใจแหม แบบกินข้าวก็แซ่บแหม
แม่นแม่นครับอาจารย์
แม่นบ่
บ่ บ่ บ่ต้องมานั่งคิดว่าเปิด เปิดเครื่องขึ้นมันสิเป็นอิหยัง <laughs>
เออ นั่นล่ะ ผม ผมคิด ผมคือ เอ่อ ผมเข้าใจ เข้าใจ เอ่อ ความ ความเข้าใจความรู้สึกเจ้าดียามเจ้าไปงานเพราะว่าเจ้าเป็นคนดูแลเดะ
ครับ ครับ
เออ โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดให้ดังว่าจั่งใดน้อ มันสิดัง คือดังดีบ่น้อ
แม่น <laughs> นั่นแหละ
หรือดังครบบ่น้อ เออได้ยินข่าวว่า อั่น ไปแห่เบียดทางหลังบ่ดังก็มีเดะ
แม่น
โอ้ มันดังว่าจั่งใดน้อ
อยู่หนองเรือว่าหั้น
บัดจ่งเหล็งจ่งเหล็งเลย
ออกแต่ทางหน้า ทางหลังบ่ออก
เออ
ทางหลังบ่ออก บัดนี้เสียงไมค์ก็แตก <laughs> โอ๊ยแม่นหยังน้อซั้นดอก
<chuckles> เอา
เป็นจั่งใดน้อบาด
เอาผิดบ่เป็นหยังมันผิดไว้แล้วแก้ไขบ่ได้ดอก เราแก้ไขใหม่ เอาใหม่บัดนี้น่ะ
ครับ
เฮ็ดให้มันดี
ก็ก็เลยช่วงนั้นก็ช่วงที่ว่า อั่น เบสบ่ออกน่ะโทรหาอาจารย์ อาจารย์ก็บ่ได้รับเนาะ
ครับ
นะครับ เลาก็ยากเพิ่นเทิงรถเลาออก เทิงเลาเฮ็ดอันนั้นอันนี้
ครับ
อันนี้ก็คือช่วงเพิ่นว่าง
ครับ ทีนี้เฮ็ดแล้วแล้วผมก็สิให้สัญญาไปเปิดก่อนเด้อ
ครับ
ว่ามันดีแล้ว มันดังแล้ว ดีแล้ว ทีนี้ผู้เพิ่นมาดูแลก็ให้ ให้ ให้มันดังคือนี้จั่งซี้
ครับ
เออ มันเป็นนำหยัง ก็นักดนตรีคนเก่าแหม
ครับผม
นักดนตรีชุดเก่าแหม เราบ่ได้เปลี่ยนชุดแหม มันบ่ได้เฮ็ดหยังยากเลย
แม่น แม่นครับ
คือที่พวกผมเฮ็ดสามคันน่ะ สามหน่วยน่ะ พวกผมไปฮอดปั๊บผมปลดมิ้วปลดหยังอย่างเดียว
อา ครับผม
ดังคือเก่า
ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่เบิดปีเบิดชาติ อืม บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหยังมันมากมาย เอ้า คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลก์กดแชร์
ครับ
กดติดตาม เบิ่งสาวน้อย
แล้วก็รอเบิ่งครับ ครับ
รอเบิ่งว่ามันสิดังคือเก่าบ่
นั่นล่ะ
ว่า ว่ามันเป็นอิหยัง มันเสียหม้องใดแล้วมันผิดพลาดหม้องใด เดี๋ยวผมสิมาชี้แจงให้เบิ่งว่าเป็นนำอิหยัง
ครับ ครับ
ที่ว่ารถคันนี้มันจั่งค่อยบ่คือเก่า
ครับ
อะ
นี่ล่ะมาหาอาจารย์แล้วพี่น้องนะครับ ยืนยันได้ว่ามาหาอาจารย์แล้วนะครับ
ครับผมเอา
อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ